ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนดีออก ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ฝั่งทางภาคอีสาน ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ เลี้ยงควายไถนาและหาของป่า ซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน แต่ในปีนั้น ฤดูฝนกลับไม่ได้นำพาความอุดมสมบูรณ์มาเหมือนทุกปี ที่ยิ่งไปกว่านั้น มีบางสิ่งบางอย่าง แอบแฝงเข้ามาในหมู่บ้าน ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ควายของพ่อข้า มันตายอีกแล้ว
ผู้ใหญ่เปลวรีบออกมาพร้อมอินหนุ่มผู้ช่วยประจำหมู่บ้าน หรือสถานะลูกเขยในอนาคตนั่นเอง ทั้งสองเดินไปยังจุดที่เกิดเหตุ และเมื่อไปถึงสิ่งที่เห็นมันน่าสยดสยอง ในคอกมีควายสามตัวนอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลงที่หน้าท้องมีรอยฉีกขาด เครื่องในไหลออกมา แต่ชิ้นส่วนบางอย่างกลับหายไปอย่างน่าประหลาด ดูคล้ายว่ามีบางสิ่งควักออกไปกิน
อืม ตัวอะไรมันมากิน ข้าก็เดาไม่ได้ แถวหมู่บ้านเรามีสัตว์อะไรดุร้าย หลุดออกมาจากที่ไหนหรือเปล่า
ชาวบ้านที่ยืนมุงดูอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีใครรู้หรือตอบได้ มันซึ่งเป็นเจ้าของควาย นั่งหน้าเศร้า ตาแดงฉ่ำจากการร้องไห้เพราะสงสารควาย
<laughs> ผมก็ไม่รู้ ว่ามันเกิดขึ้นช่วงไหนนะ เมื่อคืนผมไปกินเหล้ามา เมาแล้วผมก็นอนไม่รู้ตัวอะไรเลยอะ
ยายชม้อย หญิงชราคนหนึ่งประจำหมู่บ้าน เดินเข้ามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอจำได้ว่า เคยไปเยี่ยมญาติอีกหมู่บ้านหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน มีคนในหมู่บ้านนั้นเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้ในหมู่บ้านมีผีปอบออกอาละวาด กินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายเกลี้ยงหมู่บ้าน เมื่อยายชม้อยนึกได้ จึงรีบพูดขึ้นทันที ข้าว่ามีผีปอบแน่นอน เพราะหมู่บ้านข้างๆเรา มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายเกลื่อน โดนควักไส้ไม่เหลือ
บ่แม่นดอกแม่ชะม้อย นี่มันปีพศอะไรแล้ว ยังเชื่อเรื่องผีปอบอยู่อีกเหรอ
อินรีบแย้ง แต่เขาก็เหลือบตา มองไปยังควายที่นอนตายอย่างน่าสยดสยอง ด้วยความไม่สบายใจเช่นกัน เอ็งน่ะยังหนุ่ม ยังไม่เคยเห็นตอนมันออกล่า มันบ่กินคนดอกเด้อไอ้อิน แต่มันชอบควักตับควักไตไส้ควาย มันสิงอยู่ในร่างคนด้วยนะ อาศัยร่างคนออกล่า ในตอนกลางคืน ถ้าไม่รีบหาวิธีกำจัดมัน ควายทั้งหมู่บ้านเรา มันจะตายหมด เสียงฮือฮาของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น ชาวบ้านแต่ละคน ต่างมีความหวาดกลัวและความกังวล กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้
เอาเป็นว่า เดี๋ยวข้าจะไปวัด สายๆ ให้หลวงตาพงมาช่วยก็แล้วกัน
ไปหาหลวงตาจะช่วยอะไรได้ผู้ใหญ่ ไปหาหมอผีมาปราบนู่น ถึงจะถูก ใช่ไหมพวกเรา
ข้าไม่รู้จักหมอผีอะไรทั้งนั้น ข้าจะไปบอกหลวงตาพงเนี่ยล่ะ
ช่วงเวลาสายๆ ผู้ใหญ่เปลวได้เดินทางไปยังวัดในหมู่บ้าน เพื่อบอกข่าวร้าย และบอกเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับหลวงตาพงฟัง เมื่อท่านได้ยินอย่างนั้นแล้ว ท่านหลับตาลงครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า
อืมหมู่บ้านเราในตอนนี้มีผีปอบ แต่ผีปอบตนนี้ไม่ใช่คนของหมู่บ้านเราหรอก อาตมาเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น่ะนะ มันไปซ่อนตัวอยู่ส่วนไหนของหมู่บ้านเรา
เมื่อหลวงตามองเห็นทุกอย่าง ท่านจึงบอกผู้ใหญ่เปลวว่า พรุ่งนี้จะสวดมนต์และทำพิธีกำจัดสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน เมื่อผู้ใหญ่เปลวได้ยินแบบนั้น ทำให้เขาสบายใจขึ้น หลังจากนั้น ผู้ใหญ่และอินเดินทางกลับมาถึงบ้าน เขาได้ตีกลองเพื่อเรียกชาวบ้านให้มาประชุม เมื่อชาวบ้านแต่ละหลังได้ส่งตัวแทนมารับฟัง ผู้ใหญ่บ้านได้หารือกับชาวบ้าน เพื่อหาวิธีป้องกัน และการรับมือกับผีปอบในค่ำคืนนี้ ที่คาดเดาไม่ได้เลย ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ผู้ใหญ่ให้ชาวบ้านเอาควายของตนทุกตัว มารวมที่ลานของหมู่บ้าน เพื่อให้อยู่ในสายตาของชาวบ้าน และไม่ให้ปอบมันลักเข้ามาแอบกินได้ ให้ชายทุกคนในหมู่บ้าน คอยสลับเวรกันเฝ้าควายไว้ เพื่อรอจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ เมื่อเวลาตกดึก มีชาวบ้านชายอยู่เฝ้าเวรสี่คน ทุกคนมีปืนพกติดตัวคนละกระบอก
นี่ พี่อาจ พี่ว่า คืนนี้มันจะโผล่มาอีกไหมอะ ถ้ามันโผล่มานะ ข้าจะยิงหัวมันคนแรกเลย แต่ข้าว่า มันคงไม่กล้าโผล่มาหรอก เอ่อแต่ฉันว่า ก็ไม่แน่นะพี่
ไม่นานหลังจากนั้น ก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้น ทั้งสี่คนที่อยู่เฝ้าเวร รีบหยิบปืน แล้วหันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เจอสิ่งประหลาดใดๆ พวกเขาทั้งสี่ ยังไม่วางใจ จึงพากันเดินสำรวจไปรอบๆลาน อินเหลือบไปเห็นบางอย่างตะคุ่มตะคุ่มในพุ่มไม้ เขาจึงค่อยๆย่องเข้าไปดูใกล้ๆ แต่สิ่งนั้นกลับโยนซากศพไก่มาที่อิน แล้วรีบวิ่งหนีเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่คน รีบถือปืนวิ่งตามไป แต่ก็ตามไม่ทันเสียแล้ว
นางปอบ มึงไม่ตายดีแน่ กูจะต้องล่าหัวมึงมาให้ได้ สิ่งที่มึงทำกับสัตว์พวกนี้ กูจะให้มึงชดใช้
ทั้งสี่ช่วยกันเดินหาอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นไม่นาน เสียงควายร้องก็ดังขึ้น
อ้าวนี่ เฮ้ย พวกเรา รีบกลับไปดูกันดีกว่า
ทุกคนรีบวิ่งกลับไปที่ลานอย่างเร่งรีบ เมื่อมาถึงก็ไม่ทันเสียแล้ว มีควายหนึ่งตัว โดนควักไส้ นอนแน่นิ่ง เลือดไหลนองพื้น ส่วนควายตัวอื่นๆ ที่โดนผูกเชือกไว้ก็ตื่นตระหนก และพยายามหนีเอาตัวรอดแต่ก็หนีไม่ได้ พวกมันไม่ได้ซวยเท่าควายตัวนั้น ที่โดนควักไส้อย่างทรมานจนหมดลมหายใจ เช้ารุ่งขึ้น หลวงตาพงได้เดินทางมาที่ศาลาของหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีสวดมนต์ชำระล้าง สิ่งชั่วร้ายในหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านทุกคน รู้สึกสบายใจขึ้น และเมื่อพิธีเสร็จสิ้น ชาวบ้านบางคนรู้สึกว่าปอบยังมีอยู่ มันยังไม่หายไป มีชาวบ้านบางส่วนวางใจ แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วน ที่ยังไม่วางใจเช่นกัน ชาวบ้านแต่ละบ้านได้นำควายของตนเองกลับ พวกเขาคิดว่า สิ่งชั่วร้ายต่างๆรวมถึงปอบ หมดไปจากหมู่บ้านแล้ว เวลาตกดึกอีกครั้ง เสียงหมาเห่าหอนดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนที่นอนอยู่สะดุ้งตื่น ไม่นานเสียงควายร้องก็ดังขึ้นอีก
ไอ้พุทธรีบลุกไปดูควาย ไอ้พุทธตื่น
เขาเห็นสภาพควายที่ตาย เหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่มีผิด โดนควักไส้จนหายเกลี้ยง ทั้งสองรีบออกมาตะโกนบอกชาวบ้านให้ตื่น
พ่อแม่พี่น้อง ปอมันยังไม่ตาย มันยังอยู่ มันมากินควายบ้านฉันเมื่อกี้ ตื่นตื่นพ่อแม่พี่น้อง
ชาวบ้านแต่ละหลัง รีบพากันออกมารวมตัว ผู้ใหญ่เปลวและอิน เดินเข้ามาพร้อมถือปืนในมือ
คืนนี้ไม่ต้องนอนกันนะพวกเรา ข้าจะพาลูกบ้านไปล่าปอบ ใครอาสาจะไปกับข้าบ้าง
มีชาวบ้านสามคน อาสาที่จะไปตามล่าปอบกับผู้ใหญ่เปลว กลุ่มของผู้ใหญ่เปลว อิน และชาวบ้านอีกสามคน ถือไฟฉายและปืนคนละกระบอก เดินลัดเลาะไปตามป่ารอบหมู่บ้าน เสียงหมาหอนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงแมลงกลางคืนดังระงมไปทั่วป่า ชวนให้วังเวงกว่าเดิม
ถ้ามันออกมาล่า มันต้องหนีไปแถวแถวป่าหลังวัดแน่ๆ พวกเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน คืนนี้น่ะนะ ไม่ใช่แค่ควายนะพ่อใหญ่ ถ้าหากว่าเราทำพลาด มันอาจจะมากินคนแทนก็เป็นได้ ข้าละกลัวว่ามันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันฉลาดกว่าที่คิด ดูวิธีที่มันลวงเมื่อคืนสิ
ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักก็ดังจากพุ่มไม้ข้างทาง ทุกคนหยุดนิ่ง ส่องไฟฉายไปที่พุ่มไม้นั้น แต่กลับไม่เห็นอะไร ในขณะนั้น มีกลิ่นเหม็นเน่า ลอยตลบไปทั่วบริเวณ
นั่นมันกลิ่นอะไรฟะ มันเหม็นเหมือนเนื้อเน่าเลยวะพี่อาจพี่อินพ่อใหญ่ข้าข้างหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่อะ
ทุกคนรีบยกปืนขึ้น แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่สัตว์ มันเป็นเงาคน รูปร่างผอมแห้ง ยืนก้มหน้า ผมยาวรุงรัง ร่างกายสั่นเหมือนกำลังหิวกระหาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย เอ็งเป็นใครวะ
เงานั้นไม่ตอบ แต่ค่อยๆหันหน้ามา ดวงตามีสีแดงก่ำ ปากเปื้อนไปด้วยเลือด หน้าตาเหมือนนางจัน หญิงสาวสะสวยของหมู่บ้าน ที่ชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้านหมายปอง เธอคนนี้ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร พวกเอ็งไม่มีวันเข้าใจ มันเป็นของข้า มันเลี้ยงข้ามา ไส้พวกนั้น มันคืออาหารที่ข้าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เธอหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แล้วพุ่งตัวเข้าหาพวกชาวบ้านด้วยความเร็วผิดมนุษย์ อินตั้งสติได้ เขายิงก่อนนัดหนึ่ง กระสุนโดนที่แขนของปอบ
ยิงมัน ยิงพร้อมกันเลย
เสียงปืนดังระงมไปทั่วป่ารอบหมู่บ้าน เงาร่างของนางจันทรุดลงทันที แต่ก่อนจะหมดลม เธอยิ้มเย้ยแล้วพูดประโยคสุดท้าย มันยังไม่จบเท่านี้ ข้าไม่ใช่ตัวสุดท้าย จากนั้นก็นอนแน่นิ่งไป มีควันดำลอยออกจากศพของนางจันเคลื่อนตัวไปในความมืด ผู้ใหญ่และชาวบ้านเอาไฟเผาปอบตนนั้นจนร่างแหลกสลาย เหลือแต่กองกระดูก หลังจากเหตุการณ์นั้นที่รู้ว่านางจันเป็นปอบ ซึ่งถูกเผาไปหลายวันแล้ว ความสงบสุขของหมู่บ้านผ่านไปได้ไม่กี่วัน ควายหลายตัวเริ่มล้มตายอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหลือร่องรอยของร่างปอบให้เห็นเลย มันฉลาดขึ้นและรวดเร็วกว่าเดิม
นางจันมันตายแล้ว แต่ยังมีควายล้มตายอยู่ นั่นก็แปลว่ามีอีกตัวที่เก่งกว่าใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะซุ่มอยู่หน้าคอกควายเอง ข้าจะไม่ให้มันหนีไปไหนอีกแล้ว
เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ผู้ใหญ่เปลว อิน และชาวบ้านอีกสองคน ซุ่มเงียบอยู่ไม่ไกลจากคอกควาย ถือปืนคนละกระบอก เฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อไม่ละสายตา จู่ๆ ควายในคอก พากันเริ่มตื่นตระหนกร้องดังลั่น เหมือนมีบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาหาพวกมัน
มันมาแล้ว พวกเอ็งล้อมด้านหลัง
ทุกคนรีบวิ่งไปที่คอกควาย กลับพบเงาดำร่างหนึ่ง กำลังกัดกระชากที่ท้องควายอย่างหิวโหย เมื่อปอบตนนั้นรู้ตัว มันหันขึ้นมามองด้วยสีตา ที่แดงก่ำ มีเลือดเปรอะเปื้อนไปทั่วใบหน้า
ยิงเลยพ่อใหญ่
เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ร่างนั้นล้มลงแต่ยังไม่ตาย มันพยายามลุกขึ้นหนี แต่สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนตาค้าง
ละละหลวงตาพงเป็นไปไม่ได้ ท่านเป็นพระ <laughs> ทุกชีวิตมีค่า แต่การมีมันอยู่กับข้า ข้าก็ไม่มีวันแก่ ไม่มีวันตาย <laughs> ข้าแค่ต้องเลี้ยงมัน <laughs> แล้วควายของชาวบ้านล่ะ แล้วลูกบ้านของข้า แค่เนื้อกับไส้แลกกับความอมตะ มันก็คุ้มแล้วไม่ใช่หรือไง <laughs>
ผู้ใหญ่เปลวไม่รอช้า ยกปืนขึ้นยิงเปรี้ยงเข้าที่หน้าอกของหลวงตาทันที ร่างนั้นทรุดลงช้าๆ แต่ยังไม่ตายสนิท มันกลับดิ้นทุรนทุราย เสียงกรีดร้องเหมือนปีศาจทำให้ชาวบ้านที่เห็น รู้ว่ามีบางสิ่ง สิงอยู่ในร่างของหลวงตาพง กำลังดิ้นรนที่จะออกมา
เอาไฟมา เอาไฟมา มันไม่ใช่คน ไม่ใช่พระแล้ว
เมื่อปอบหลวงตาพงถูกไฟเผา เสียงร้องโหยหวนอย่างทรมานดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน เสียงสุดท้ายก่อนที่หลวงตาพงจะหมดลมหายใจ
ข้าจะกลับมาอีกผู้ใหญ่ แล้วเราจะบอกคนอื่นว่ายังไง ว่าหลวงตาเลี้ยงผีอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องบอกหรอก เอาเป็นว่าหมู่บ้านของเรา รอดมาได้ก็พอแล้ว แต่ข้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่จบยังไงก็ไม่รู้นะนะ ความชั่วร้ายมันไม่ได้ตายง่ายๆ อิน บางทีมันก็แค่เปลี่ยนร่าง แล้วรอวันกลับมาอีกครั้ง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมความหลอนอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะจ๊ะ